จะอ่านแล้วนะ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสนำนักเรียนใหม่ชั้นอนุบาลจำนวน 107 คน เป็นชาย 53 คน หญิง 54 คน นักเรียนใหม่ชั้นประถมศึกษาจำนวน 30 คน เป็นชาย 13 คน หญิง 17 คน พร้อมผู้ปกครอง เวลาเอ่ยว่าพร้อมผู้ปกครองขอให้ผู้ปกครองนักเรียนใหม่นะคะ ยืนขึ้นและถวายความเคารพนะคะ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวเป็นโรงเรียนเป็นนักเรียนโรงเรียนจิตรลดา นะคะ และตอนนี้พออ่านจบแล้วม่านปิด อีกครั้งหนึ่งนะพี่วุฒิ อ่ะ